โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ลงไปนะว่าคืนนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเซตตัวบูย่านะครับของปี 2024 ทั้งชายแล้วก็หญิง แล้วก็จะมี Ice Wall นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนั้นเนี่ยมาด้วยนั่นเองนะครับผมใครที่หาเว็บเติมเพชรคุ้มๆแนะนำเว็บ Nookerzone เลยบางวันมีเพชรลดพันเพชรเหลือ 99 บาทด้วยและยังมีราคาพิเศษอื่นๆ หรือจะเป็นบริการซื้อขายรหัส Free Fire บางวันมี ID หมวก F 99 บาทจดทะเบียนถูกต้องไม่โกงแน่นอนลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับหรือใครจะขายก็สามารถทักไปขายในเพจได้เลย แล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูของที่เราพูดกันไปในคลิปที่แล้วกันนะครับผมก็คือเจ้าตัวหมัดนั่นเองนะครับก็จะเข้ามาแล้วนะครับสำหรับหมัดใหม่บูย่าบลิงตัวนี้นั่นเองนะครับก็เป็นเซตเดียวกับของที่จะมาในคืนนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมาในวันที่ 26 ตุลาคมนะครับไปจนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนเลยนะครับผมก็อยู่กันประมาณสัก 1 เดือนเต็มๆเลยนั่นเองสำหรับหมัดบูย่าบลิงตัวนี้นะครับก็ลักษณะเหมือนกับหมัด คล้ายๆหมัดบูย่าอันก่อนอยู่เหมือนกันนะครับเป็นแบบเป็นปลอกแขนเป็นเหมือนกับสนับมืออะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีแสงออร่าเนี่ยออกมาจากเจ้าตัวมือด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลาต่อยนี่คือแบบแสงอลังการมากๆนะครับผมสำหรับแสงออร่าสีทองนั่นเองนี่ดูแสงเวลาต่อยครับผมเท่มากๆนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมยังคงชอบหมัดที่เอฟเฟกต์น้อยอยู่ดีนะครับผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเนี่ย จะชอบกันหรือเปล่านะครับผมสำหรับหมัดบูย่าบลิง 2024 นะครับผมที่จะมานั่นเองเนาะถามว่ามาแบบไหนนะครับผมก็น่าจะมาเป็นแบบหอคอยนะครับอันนี้ผมคิดว่านะน่าจะมาเป็นแบบหอคอยนะครับผมในวันที่ 26 ตุลาคมนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็คืนนี้เนี่ยในวันที่ 25 นะครับผมก็จะมีตัวชุดตัวนี้เนี่ยมาก่อนนั่นเองนะครับเป็นชุดที่เรารีวิวกันไปในคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผมชุดผู้หญิงก็จะมีตามนี้เลยนะครับทรงผมไฮไลท์สีทองนะครับออร่าเหมือนกับเจ้าตัวหมัดเลยนะครับผมอยู่ตรงที่หน้าอกนั่นเองนะครับผมทรงผมเวลาแยกชิ้นก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับตามที่แยกให้ดูเลยนะครับผมแต่ว่าตัวกางเกงเนี่ยคือเท่มากๆผมชอบกางเกงมากๆกางเกงเวลาใส่แยกนี่คือสวยเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวชุดผู้ชายนะครับผมนี่บูย่ากับตันบันโดนั่นเองนะครับผมนี่ลักษณะตัวสัญลักษณ์เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวที่อยู่บนหมัดเมื่อกี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ออร่าสีทองเหมือนกันเลยนะครับตัวผู้ชายก็ แยกได้ตามนี้เลยนะครับมีลายหน้าแบบว่าแผลเป็นทางด้านตาด้านซ้ายด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตัวเสื้อออร่านะครับผมมีผ้าปิดปากให้ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่มีเสื้อออร่าแบบนี้เลยแล้วก็มีกางเกงนะครับเป็นกางเกงวอร์มนะครับผมชอบอีกแล้วกางเกงวอร์มตัวนี้นะครับแต่น่าจะติดถุงเท้ามาด้วยนะตัวนี้นะครับแล้วก็มีรองเท้าผ้าใบออร่าแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเซต Booyah ที่จะมาในคืนนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีไอซ์วอลนี่ไอซ์วอลดูว่ามีไฟออกมาจากทางด้านข้างด้วยนะครับไอซ์วอล Booyah Bling นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีท่ามาด้วยนั่นเองเป็นท่า Booyah Champion นะครับตัวนี้เลยนะครับผมคืนนี้ก็จะมาเป็นของใหม่ 3 อย่างนะครับผมแล้วก็มะรืนนี้ใช่ไหมวันที่26นะครับผมก็จะเป็นตัวหมัด Booyah Bling ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวนะครับผมก็จะมาแล้วนะครับผมครับผมแล้วก็สำหรับตัวอีกชุดหนึ่งนะครับผมที่เป็นเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับผมฮาโลวีนที่เป็นของแจกฟรีในปีนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมเด่นๆเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวเสื้อตัวนี้นะครับผมที่โอ้โหเลื่อนหานานมากๆเลยนะครับน่าจะเป็นแถบสีน้ำเงินนะครับเป็นแถบสีน้ำเงินสีน้ำเงินเลยก็จะเป็นตัว โหตัวนี้น่าจะนานมากๆแล้วนะครับน่าจะมาประมาณ2ปีที่แล้วได้นะครับสำหรับเสื้อตัวนี้นี่หล่อลักไส้นะครับผมทั้งเสื้อทั้งกางเกงของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นของแจกกิจกรรมฟรีฮาโลวีนของปีนี้เลยนั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นของที่ผมชอบที่สุดแล้วในกิจกรรมฮาโลวีนของปีนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นของฟรีด้วยนะครับผมตัวนี้เท่มากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ต้องมีเลยนะครับผมเวลาใส่กับพวกกางเกงอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเนี่ยเวลาใส่กับกางเกงปีกนกกางเกงอื่นๆก็สวยดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวกางเกงตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นไง อย่างเฟี้ยวนะครับผมตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมของวันที่26เช่นเดียวกันนะครับจนถึงวันที่7พฤศจิกายนเลยนะครับแลกโทเค็นผีน่ารักนั่นเองตัวนี้ก็น่าจะเป็นของแจกอีกตัวหนึ่งนะครับในกิจกรรมฮาโลวีนปีนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวหัวด้วยนะครับผมตัวหัวเป็นหัวตัวโหน่าจะแถบน้ำเงินเหมือนกันนะครับตัวนี้ขออนุญาตหาแป๊บนึงนะครับผมหาก่อนอยู่ไหนเนี่ยแต่เป็นหัวที่ไม่ค่อยเห็นมีคนใส่เลยนะครับผมสำหรับหัวตัวนี้อ่ะเป็นหัวที่ชื่อว่าเพื่อนนะครับผมนี่เหมือนกับเจ้าติงนะครับผมใน Wednesday เลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นกิจกรรมวันที่26เหมือนกันนะครับผมสุดสัปดาห์รับไอเทมผีผีนะครับผม26ถึง3พฤศจิกายนเลยนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นของแจกฟรีของฮาโลวีนปีนี้เนาะใครไม่มีตอนไหนก็สามารถเก็บสะสมกันได้นะครับผมนะของฮาโลวีนปีนี้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มาสั้นๆมากๆเลยนะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วนะผู้ชมมากันสั้นๆให้หายคิดถึงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บรูม